โอเคครับ ก็กับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าเกม Genie's 3 wishes นะครับ มาเดี๋ยวเรามาต่อด้วยเกมนี้กันเลยดีกว่านะครับ ประเดิมเป็นเกมที่2นะครับ มาลองดูซิว่าจะแตกดีหรือเปล่านะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลุยกับเกมกันเลยดีกว่านะครับ มาครับท่านผู้ชมรอบนี้ก็มีเข้ามาที่ 20,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยว bet แรกนี้ผมจะเปิดไปที่ bet 200 เลยนะครับ เหมือนเดิมเลยครับท่านผู้ชม auto 30 รอบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับ เกมนี้ผมก็เล่นต่อจากเกม Hawk Shell Knight นะครับ เมื่อกี้ก็แวะเข้าไปเปิดเป็นเกมแรกนะฮะท่านผู้ชม เอาแล้วไงโอ้โห ได้ลุ้นเข้าฟรีแบบเร็วมากนะครับ ไม่รู้ว่าดอกนี้จะลงให้หรือเปล่า แม่งพลาดว่ะท่านผู้ชม ขาดแค่ scatter 1ตัวเองนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ลงรอบนี้ก็อย่างน้อย bet 200 ได้ลุ้นเข้าฟรีสักรอบก็ยังดีนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุยกับเกมกันต่อเลยดีกว่านะครับ ช่วงนี้มีเกมไหนอยากให้ผมเล่นก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่กันที่สยาม 855 นะครับ มารอบนี้จะลงให้หรือเปล่า เอาหน่อยเพื่อน scatter 1ตัวนะครับ ไหลลงมาเพื่อน ไหลลงมาเพื่อน เรียบร้อย โอ้โห ลุ้นกว่าจะลงให้นะฮะท่านผู้ชม มาจัดเลยครับ เอาจริงๆก็มาไวเหมือนกันนะท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะเกลือหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ขอให้รอดแล้วกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอเลือกหมุนฟรี 8 รอบเลยกันนะครับ พูดถึงเกมจินนี่ก็ไม่ได้เข้ามาเล่นหลายวันแล้วนะครับวันนี้ก็เลยจัดหนักจัดเต็มไปเลยนะครับ จัดทุนหนัก bet หนักไว้ก่อนเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าวันนี้จะไปได้สุดแค่ไหนนะครับ แต่ว่าวันนี้อาจจะอยู่กันที่ค่าย PG ยาวเลยนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ไม่ได้เข้ามาเล่นหลายวันนะครับ เพราะว่ามีท่านผู้ชมขอเกมกันเข้ามาเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมสาวถ้ำนะครับ ไมจองเวหรือว่าเกมกิเลนนะครับ แต่ว่าเกมไหนที่ผมเล่นให้วันนี้ไม่ทันก็เดี๋ยวผมไปต่อให้เป็นวันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะท่านผู้ชม มาเดี๋ยวเรามาลุ้น3รอบสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ได้วินมาแค่ 2,000 กว่าบาทนะ <laughs> ขอหนักๆหน่อยแล้วกันนะฮะ ได้เป้า รอบนี้ถ้าวายลงไม่ค่อยเยอะก็แตกยากเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม โอเคครับผม รอบนี้ก็บวกมาแค่ 3,888 บาทนะครับท่านผู้ชม ไปสู้กันต่อเลยดีกว่านะครับ ของฟรีนะฮะท่านผู้ชมไม่ต้องไปซีเรียสนะ <laughs> ได้กำไรนิดหน่อยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ โอ้โห รอบนี้บวกมา 2,400 กว่าบาทนะครับ พูดถึงเกมจินนี่ตั้งแต่ผมเล่นมาหลังๆมาก็ไม่ค่อยเจอฟีเจอร์ตัว Y เท่าไหร่นะ เกือบลืมไปแล้วนะฮะว่ามีฟีเจอร์ตัว Y นะท่านผู้ชม ไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะครับ ลงยากมากนะครับ มาตอนนี้เราก็ได้กำไรมาประมาณ 2,000 กว่าบาทแล้วท่านผู้ชม ขออีกสัก 3,000 แล้วกันเนาะ ได้เปล่า เอาหน่อยเพื่อน scatter อย่างเอาว่ะท่านผู้ชม 4 ตัว 4 ตัว ไอ้เชี่ย โอ้โห แม่งเลยว่ะ <laughs> โอเคครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยได้ลุ้นเข้าฟรีก็โอเคแล้วนะ ขอแก้มือหน่อยละกัน 8 รอบเหมือนเดิมนะครับ ไปลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับ เปิดมาดอกแรกครับท่านผู้ชม วิบอก free spin ให้อีก 1 รอบนะครับ มารอบนี้ขอดีๆหน่อยแล้วกัน วิวายลงสวยอยู่นะท่านผู้ชม ดอกนี้เต็มๆครับ มาบวกมา 5,664 บาทนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาลุ้น 6 รอบสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับ ถ้าไม่มีตัววายลงนี่คือจบเลยนะ มา 2 รอบสุดท้ายนะครับ โอ้โห บวก free spin ได้อีก 1 รอบนะ มาดิครับ มาก็ขอแตกแบบบึ้มๆหน่อยแล้วกัน bet 200 อ่ะท่านผู้ชม โอเคครับผม ไป รวมยอดนะครับ รอบนี้ก็ บวกมา 11,184 บาทนะครับ ตอนนี้รวมทั้งทุนกับกำไรก็ขึ้นมาประมาณ 34,000 กว่าบาทนะท่านผู้ชม กำไรก็โอ้โห เกือบประมาณ 14,000 เลยนะ เอาเข้ามาแค่ 20,000 กว่าบาทนะครับโอเคผมว่าพอเลยดีกว่านะครับ ไม่ไปต่อแล้วนะครับ ได้กำไรขนาดนี้นะครับ ไปต่อก็บ้าแล้วนะฮะ ใครจะไปต่อก็ไปเลยนะ ผมได้กำไรนี่ผมเพ่นแน่นอนนะครับ สำหรับใครที่ชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ